สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมประเภททีม สามสาม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยที่เราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะเป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะอ่าเป็นโปรตอสสีแดงนะฮะอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมเซิร์กสีฟ้านะฮะก็คุณบาร์โค้ดอีกเช่นกันนะแล้วก็โปรตอสสีน้ำเงินนะคุณเพนนีนะจาก clan ซีสนะฮะชื่ออ่านยากจัง เออไม่ใช่อ่านยากหรอกเออชื่อ clan นี้ออกเสียงค่อนข้างยากนะ Ziz นะฮะอ่ะส่วนทีมงานฝั่งซ้ายบนนะคุณเมลฟนะฮะอ่าจริงๆมันเป็นตัวย่อนะแต่ว่าตัวย่อของคำเต็มว่าอะไรก็ ไปหากันเอาเองนะฮะอ่ะเล่นเป็นโปรตอสสีส้มนะฮะส่วนตรงนี้นะครับเซิร์กสีม่วงนะฮะคุณบาโคนะครับผมโอ้โห clan OpenAI ซะด้วยนะน่าจะเป็นคนทำ ChatGPT ละมั้งนะอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะคุณ Metal h e r l a n นะฮะ Metal h e r l a n d Metal h e r l a n อ่ะเป็นโปรตอสสีเหลืองนะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Sandstorm ซี อี นะซึ่งเป็น map ที่มีพายุทรายนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยโอ้โห particle เยอะมากนะเอฟเฟกต์แบบสุดยอดเลยนะแล้วอะไรเนี่ย you can have my back thank will you have my back อะไรวะคือเวลาที่คุณพิมพ์คุยกันเนี่ยคุณควรที่จะกดแท็บนะฮะกดแท็บดูนะฮะอ่ากดแท็บแล้วมันจะเปลี่ยนได้นะว่าจะเป็น all หรือว่าเป็น allies นะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามรู้ได้นะว่าคุณจะคุยอะไรกันนะแต่เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะอาจจะปั่นก็ได้นะว่าแต่ใครมา scout เนี่ยทำไม ping ได้อ๋อฝั่งสีส้มนะฮะคุณเมลฟนะฮะอ่าบอกว่าฝั่งสีฟ้านี่ลง spawning pool นะฮะเล่น pool ก่อนเลยนะฝั่งสีฟ้าอย่างไวเลยนะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเล่นเป็นอ่า rush นะครับผมแล้วตรงนี้อะไรนี่ Cybernetics Core โอ้โหแล้วคุณดูสิเอฟเฟกต์พายุทรายรุนแรงมากนะคือใครที่คอมคอมกากนี่ไม่ควรเล่นแบบนี้นะอืมเพราะว่าเรื่องนี่แหละเอฟเฟกต์ particle อะไรพวกนี้มันจะทำให้คอมของคุณกระตุกได้นะอืมจริงๆของผมนี่ก็ถือว่ากระตุกอยู่นะเนี่ย <laughs> อ่าอ่าฝั่งสีฟ้านะฮะหลังจากที่ลง spawning pool แล้วก็ลง double base นะครับผมโอ้โห double hatch เลยนะฮะเอาสอง base พร้อมกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าพูดตามตรงแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกมหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ควรที่จะลงสอง base พร้อมกันนะเพราะมันมีความเสี่ยงสูงนะฮะอ่าแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเกมประเภททีมนะเพราะฉะนั้นเพื่อนนี่สามารถที่จะเข้ามาคุ้มกันหรือว่า support ได้นะมันก็จะปลอดภัยขึ้นมานิดนึงแล้วนี่ใคร ping บอกอะไรมันเนี่ยอ่ะมีทราบแต่ที่แน่นะฮะฝั่งสีส้มโอเค spawning ไม่ใช่ spawning เอ่อ Cybernetic Core มาแล้วนะอ่า base สองก็มาแล้วด้วยนะตรงนี้ฝั่งสีม่วงส่ง zergling เข้ามา harass ไม่ใช่ zergling เมื่อกี้ใครส่งอะไรเข้ามาเออ zergling แหละน่าจะเป็นของฝั่งสีฟ้าแหละนะฮะอ่าโอ้เกมนี้ไม่มี Terran เลยนะฮะเนี่ยแต่เล่นอยู่ใน map ไทเซ็กของ Terran นะฮะอ่า ตรงนี้มีคน ping บอกนะ น่าจะฝั่งสีม่วงนี่แหละฮะ ตรงนี้ไว้ครับ Stalker ยิง Overlord แตกตูมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น Stalker ฝั่งสีน้ำเงินนะ เป็น skin เอ่ออีฮันรีด้วยนะ แล้วทำไมเขาไม่ใช้ skin ทำไมไม่ใช้เป็น skin set ไปเลยนะ มีแค่อะไรเนี่ย Nexus กับ Stalker ป่ะ <laughs> ดูเห็นแล้วรู้สึกขัดใจ <laughs> อ่ะ ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากัน Twilight Council มาแล้วนะ ฝั่งสีส้มนะครับ กด blink มาเลยนะ ว้าว ตามมาด้วย Robotics Facility นะ ส่วนฝั่งสีม่วงว่ายังไงครับ Baneling นะฮะ เอา tech นี้เลยนะ ส่วนฝั่งสีเหลืองนี่ก็ยังไงครับ Twilight Council กำลังจะมานะฮะ อุ้ย ลง Stargate ด้วยนะ Stargate มาอย่างนี้นี่ Oracle มาหรือยัง ไม่เห็นนะ ฝั่งสีอ้อม อยู่นี่นี่เองนะฮะ อ่า โอเค ครับ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีม่วงส่ง Zergling เข้ามารุมแทะนะ base base สองของฝั่งสีแดงนะครับผม และตรงนี้ Oracle บินเข้ามาแล้วนะฮะ จ้าเอกับ Phoenix นะครับผม ต้องออกแล้วครับ โอ้โห แล้ว speed นี้พอๆกันเลยนะเนี่ย ฝั่งสีแดงย้ายตัวเก็บแร่มาตรงนี้นะครับ Oracle ชะตาขาดแล้วฮะจังหวะนี้ระเบิดตูมเรียบร้อยครับผม โอ้โห อ่ามี Zergling เข้ามาด้วยนะ เจอ Stalker ยิงไปสิครับลักษณะนี้ Zergling จำนวนแค่นี้เนี่ยไม่ได้หวังผลในการทำลายนะ แค่ scout ก็พอแล้วนะ ตรงนี้ อ่า อื้อหือ ตัวระเบิดไปนะ <laughs> อ่า แล้วตรงนี้อะไรอีกเนี่ย มี Zergling ฝั่งสีม่วงเข้ามาอีกนะ ฝูงหนึ่งนะครับ ส่งเข้ามาแนวแรกของฝั่งสีแดงนะ โอ้โห เอามาทำลาย economic ก่อนเลยนะฮะ เศรษฐกิจ ถูกป่วนไปแล้วนะ ฝั่งสีแดงนี่ก็คือยากแล้วนะในการสร้าง unit สร้างสิ่งก่อสร้างมา แล้วฝั่งสีแดงนี่คือตั้งใจที่จะขึ้น tech อากาศยานนะ Stargate เน้นๆเลย แล้วก็กดเป็น เอ่อ Phoenix มานะฮะ อืม คือกะจะ support เพื่อนนะ แต่ว่าตัวเองนี่โดนหนักเลยนะ เพื่อนนี่เข้ามาแทบไม่ทันนะ อ่ะ ฝั่งสีฟ้า โอเค มี Zergling อยู่ฝูงหนึ่งนะฮะ อย่างใหญ่แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงว่ายังไงเอ่ย อ่ะ Evolution Chamber นะฮะ อัปเกรด Melee Attack บวกหนึ่งนะ damage ประชิดนะครับผม ของภาคพื้นดินนะ ก็ต้องภาคพื้นดินอยู่แล้วฮะ ภาคอากาศไม่มีประชิดนะฮะ ฝั่ง Zerg นะครับ ตัวนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับ โอ้ Research Charge ให้กับ Zealot นะฮะ น่าสนใจว่าแต่ฝั่งสีน้ำเงิน โอเค สีน้ำเงินมีชาร์จ เอ้ย มีอ่า blink แล้วนะฮะ สีส้มก็เช่นกันนะครับผม อันนี้เสียงใครยิงอะไร ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินเรียกกองทัพกลับบ้าน โอ้ เจอ Phoenix ที่เป็นภาพลวงตานะของฝั่งสีเหลืองเอาไปแล้วนะ หมดเวลา อ่ะ ตรงนี้ในขณะเดียวกันนะครับ ยังไงฮะ ใครส่งอะไรเข้ามาเอ่ย โอ้ น่าจะเป็นฝั่งสีฟ้าส่ง Zergling เข้ามานะ มา harass base สามของฝั่งสีเหลืองนะ โอ้ สีเหลืองมาลง base สองตรงนี้นี่เองนะครับผม อ่ะ คือเกมประเภททีมมันก็จะวุ่นวายหน่อยนะ <laughs> อ่า นะครับผม จังหวะนี้ยังไงเอ่ย อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ วัตถุอันนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เข้าใจ ฝั่งสีฟ้าบอกว่า not yet ยังไม่ถึงเวลา ยังไงครับตรงนี้ We die if no army now เออ อย่าเพิ่งบุกนะ ตอนนี้กองทัพยังไม่พร้อมนะ ฝั่งสีฟ้าบอกนะครับผม อ่า แล้วก็กด all ด้วยนะ ให้ฝั่งตรงข้ามเขาเห็นข้อความด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่ไม่ทราบว่ารู้หรือเปล่าครับว่าต้องกดแท็บให้มันเปลี่ยนเป็นอ่าสลับจาก all เป็น ally <laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วฝั่งสีม่วงเข้ามากะจะเข้ามาป่วนเบสนี้นะแต่ว่าเจอป้อมนะครับผม เอ้าฝั่งสีแดงไปแล้วเอ้าโอ้โห สีเหลืองกับสีเอ่อสีเหลืองสีส้มบุกเข้ามาฝั่งสีแดงอย่างเดียวเลยเรียบร้อยครับฝั่งสีแดงก็ออกไปด้วยอาการหัวร้อนนะ บอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ โอ้โห ยากเลยครับอุ้ยมีอาคอนด้วยนะแต่เป็นภาพลวงตาเลย ตรงนี้ว่าไงฮะสีน้ำเงินสีฟ้าโอ้โหกองทัพอย่างใหญ่แล้วยังไงครับ ปะทะกันยังไงเนี่ยฝั่งสีแดงนั้นก็ไปแล้วด้วยนะเท่ากับว่าตอนนี้ทีมงานฝั่งขวาล่างนี่คือเหลือแค่ เอ่อสองทัพนะก็คือฟ้ากับน้ำเงินนะ จะสู้ไหวไหมล่ะผมว่าไม่ไหวนะ ต้องรับสามทัพเลยนะ ฝั่งสีม่วงยังไงครับโอ้โหสีฟ้าไปแล้วนะเหลือสีน้ำเงินครับโอเคผมว่าสีน้ำเงินก็ไม่น่าจะไหวอะจังหวะนี้อุ้ย Immortal เรียบร้อยครับระเบิดไปแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวฝั่งสีน้ำเงินสีน้ำเงิน จี จี ครับผมไม่ไหวนะโอ้โห ผมว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ฝั่งสีแดงนี่กันบ้านไม่อยู่เนี่ยเพราะว่าเขาเน้นไปที่ tech เอ่ออากาศยานนะก็คือขึ้นแอร์ขึ้น Stargate นะครับผมแล้วทีนี้เพื่อนเข้ามา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเข้ามาคุ้มกันไม่ทันด้วยนะ ก็เรียบร้อยเลยนะครับคือทั้งสามทัพนี่ พร้อมใจกันบุกขึ้นมาหาฝั่งสีแดงนะฝั่งนี้เลยนะครับจบเกมนะฝั่งสีแดงนี้ไปเลยนะ อย่างที่บอกนะฮะด้วยอาการหัวร้อนนะสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเมลฝั่งสีส้มแล้วก็คุณเมทัลเฮอร์เลนฝั่งสีเหลืองนะแล้วก็คุณ อะไรนี่ อ๋อไม่มีเหรออ่ะคุณอะไรก็ไม่รู้นะจาก clan OpenAI นะฝั่งสีม่วงนะครับผม อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ